อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องอยากฟังต่อด้วยนะ ตอนที่ เก้าสิบเจ็ด เสียงเพลงในน้ำสัตว์แบกแม่น้ำไว้ลงไปตามกระแสน้ำไปได้สักร้อยลี้ฉินมู่ก็เห็นหมู่บ้านที่สร้างอยู่ใกล้ๆวัดแห่งหนึ่งเขาตะลึงเล็กน้อยเมื่อเห็นเด็กหญิงเจ้าของเปียสามเส้นนั่งอยู่บนป้ายประตูใหญ่ของวัดซอมซ่อนั้นฉินมู่รีบให้สัตว์แบกแม่น้ำหยุดแล้วขึ้นไปบนฝั่งทิ้งจิ้งจอกขาวไว้ข้างหลังเมื่อไปถึงหมู่บ้านแห่งนั้นเขาก็เห็นชาวบ้านในหมู่บ้านอยู่อาศัยอย่างสมบูรณ์พูนสุขมีหญิงแก่สามสี่คนกำลังไปที่วัดเพื่อจุดธูปบูชาและถวายหมูครึ่งตัวเป็นของเส้นฉินมู่ก้าวไปยังวัดนั้นและเมื่อเด็กผู้หญิงเห็นเขานางก็กระโดดลงมาและรี บอวิ่งไปซ่อนในวัด แม่นางอู่ข้าเห็นเจ้านะทำไมต้องซ่อนจากข้าด้วยเด็กหญิงตัวน้อยเดินออกมาจากในวิหารพลางยิ้มแย้มข้าไม่ได้ซ่อนจากเจ้าสน่อยข้ารอให้เจ้าเข้ามาในวัดจุดธูปบูชาแล้วก็ภาวนาทำนองว่าเจ้ามีร่างกายหย่อนแอนกเขาไม่ขันแต่เล็กข้าจะได้ล้อเลียนเจ้าสน่อย ฉินมู่ไม่รู้จะหัวเราะหรือร่ำให้เขามองไปรอบๆเห็นวัดนี้สะอาดสะอ้านไม่มีผงฝุ่นมีแต่ธูปที่จุดปักไว้ในกระถางปล่อยควันฉุยเขา เดินไปยังรูปสลักเทพเจ้าอันถูกบูชาในวิหารและพบว่ารูปสลักนั้นเป็นรูปของเด็กผู้หญิงที่เหมือนกับเสียนชิงเอ๋ออันเป็นร่างแปลงหนึ่งของแม่นางอู่ไม่ผิดเพี้ยน เขาเดินไปข้างหลังรูปสลักเทพและค่อยคลายใจเมื่อไม่เห็นโครงกระดูกซ่อนอยู่เมื่อเขาเดินออกจากวิหารเขาก็ถามอย่างสงสัยใจทำไมเจ้าถึงอยู่ที่นี่ล่ะแม่นางอู่ยิ้มกริ่มอย่างพึงพอใจในตนเองข้ากำลังสั่งสมบุญกุศลที่นี่หมู่บ้านแห่งนี้อยู่ภายใต้การคุ้มครองของข้าและชาวบ้านก็จะบูชาเซ่นไหว้ข้าข้าช่วยพวกเขาขับไล่สัตว์ร้ายและบางครั้งก็พาน้ำจากแม่น้ำมาหล่อเลี้ยงที่เพาะปลูกเมื่อฝนตกหนักเกินไปข้าก็จะช่วยปัดเป่าเมฆฝนและไม่มีสายลมข้าก็จะเรียกลมมาและเมื่อพายุพัดถล่มข้าก็จะขับไล่ลมร้ายแรงเหล่านั้นไอ ปะก่อนหน้านี้นานมาแล้วข้าพเนจรร่อนเร่จับมนุษย์และสัตว์กินเป็นอาหารจนถูกสยบไว้ในวัดด้วยโล้นเท่าหนังเหนียวนั่นแต่ตอนนี้ข้ากลายเป็นพุทธรูปในวัดของตนเองไม่เพียงแต่ข้าจะได้ของเซ่นไหว้ยังได้บุญกุศลอีกฉินมู่ยิ้มเจ้าไม่ได้ไปทางเหนือน้ำหรอกหรือทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ หลังจากที่ทลายเขื่อนน้ำแข็งกับเจ้าในตอนนั้นข้าก็ท่องเที่ยวไปทั่วอยู่มาวันหนึ่งข้าก็พบกับหลวงจีนจากวัดน้อยฟ้าคำรามและได้ต่อสู้กับพวกมันข้าชนะพวกมันไม่ได้ก็เลยหนีมาจนถึงแถวนี้เมื่อข้าซ่อนตัวอยู่ในวัดก็มีเหล่าโจรบุกเข้ามาในหมู่บ้านพอดี ดังนั้นข้าเลยจับพวกมันกินให้หมดชาวบ้านที่นี่เห็นข้าและนึกว่า ข้าเป็นเซียนผู้วิเศษจากวัดนี้ซึ่งได้ตอบสนองคำภาวนาของพวกเขาจึงออกมาช่วยพวกเขาถวายวัวแกะและจุดธูปบูชาข้าเมื่ออาจได้รับความปรารถนาดีจากพวกเขาข้าก็รู้สึกละอายที่จะไม่ตอบแทนเลยช่วยงานพวกเขาบ้างแม่นางอุกระโดดกลับขึ้นไปนั่งบนคานป้ายวัดแล้วแกว่งขาไปมาจากนั้นพวกเขาก็เลยปฏิบัติต่อข้าดีขึ้นเรื่อยๆและข้าก็ยิ่งรู้สึกติดค้างในที่สุดจึงปักหลักอยู่ที่นี่ฉินมู่หัวเราะอาฮาฮาทำความดีโดยไม่ได้ตั้งใจหวังผลเจ้ากำลังจะบรรลุเป็นพุทธองค์เมื่อเขากล่าวจบเขาก็หันหลังเดินจากไปแม่นางอูใช้สายตาส่งเอ ขาแล้วพึมพำแผ่วเบาข้าไม่ได้อยากเป็นหลวงจีนซะหน่อยกินเจทุกวันมีอะไรดีตรงไหน ฉินมู่กลับไปขึ้นหลังสัตว์แบกแม่น้ำและสัตว์หลังเขียวตัวมหึมานี้ก็ค่อยๆว่ายออกจากเขตน้ำตื้นความเร็วของมันสูงขึ้นเรื่อยๆเมื่อพวกเขาลอยล่องลงไปทางปลายน้ำเมื่อมองกลับไปทางวัดก็เห็นเด็กผู้หญิงที่พริ้มตาเอียงคอไปมาเมื่อนางได้รับควันธูปบูชาและเครื่องเซ่นไหว้ทั้งหลายจากชาวบ้านคลื่นโหมซัดบนแม่น้ำหย่องอันเชี่ยวกราวกอแร้วเมื่อพวกเขามาถึงท่าเรือเมืองเขตมังกรฉินมู่และฮู่หลิงเอ๋อก็ปีนขึ้นนบกและมุ่งตรงเข้าไปในเมืองเมืองนี้ได้ตกในเงื้อมือของลัทธิมารฟ้าเรียบร้อยแล้วถึงแม้ว่าท่านยายซีจะไม่โผล่หน้า หาในผืนหนังของฟูอวินตี้เป็นเวลาหลาย ต่อหลายวันก็ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเพราะฟูอวินตี้ตัวจริงเองก็มักจะหายไปบ่อยๆเพื่อปิดประตูฝึกพลังวัดฉินมู่มายังโรงเตี๊ยมและเรียกเถ้าแก่มาหัวหน้าทูปเจ้ามีวิธีหรือไม่ในการหลบเลี่ยงกระจกตรวจสอบเพื่อเข้าไปในจักรวรรดิสันตินิรันดร์เถ้าแก่โรงเตี๊ยมตอบกลับมีด่านประตูสองด่านที่สามารถผ่านเข้าไปยังจักรวรรดิสันตินิรันดร์ได้ด่านหนึ่งคือชายแดนนิรันดร์และอีกด่านคือวารีลับด่านชายแดนนิรันดร์และด่านวารีลับล้วนแต่มีทหารเฝ้าอย่างเข้มงวดทั้งยังมีกระจกตรวจสอบแขวนไว้บนป้อมปราการประตูเมืองใครก็ตาม ที่เป็นผู้คนที่ถูกละทิ้งจากแดนโบราณวินาศก็จะถูกกระจกส่องแสงใส่และถูกสังหารคาที่หรือมิเช่นนั้นพวกเขาก็จะถูกส่งเป็นทาสในเหมืองหากว่าท่านคิดจะปีนข้ามเทือกเขาไปนั่นยิ่งอันตรายใหญ่สันตินิรันดะและแดนโบราณวินาศนั้นเชื่อมต่อกันที่เทือกเขาทำลายเทวะเทือกเขาทำลายเทวะนั้นอันตรายอย่างชกาจะชะกันขนาดที่ว่าแม้แต่นกก็ยังไม่กล้าบินผ่านขนาดนั้นจักรวรรดิสันตินิรันดร์ก็ยังอุตส่าห์ซ่อนเกาทันมุกลับเอาไว้เพื่อป้องกับฝูงคนจากแดนโบราณวินาศบุกเข้ามาหากใครก็ตามที่ปีนข้ามเทือกเขานี้ก็จะถูกเกาทันมุกลับเอ หลานั้นยิงจนพรุนฉินมู่ขมวดคิ้วแล้วถามไม่มีวิธีอื่นอีกหรือในการเข้าไปในจักรวรรดิสันตินิรันดร์เถ้าแก่โรงเตี๊ยมแย้มยิ้มผู้อื่นอาจจะไม่มีแต่ลัทธิศักดิ์สิทธิ์พวกเราย่อมมีหนทางก่อนที่เส้นทางการค้านี้จะเปิดขึ้นมาลัทธิ ศักดิ์สิทธิ์เราก็ต้องลักลอบขนสินค้าข้ามแดน ดังนั้นเราจึงลอบทำลายเกาทันมุกลับสองคันบนเทือกเขาทำลายเทวะเพื่อข้ามเทือกเขาอันชืดชาและโดดเดี่ยวนี้เข้าไปยังแดนโบราณวินาศแต่บัดนี้เมื่อเส้นทางการค้าระหว่างสันตินิรันดร์และแดนโบราณวินาศเปิดขึ้นมาเส้นทางลับนั้นก็ถูกกระทิ้งรั้งหันไปใช้เส้นทางการค้าที่สะดวกได้กว่าในการเข้าออกสันตินิรันดร์หากว่านายน้อยต้องการที่จะเข้าไปในสันตินิรันดร์ท่านสามารถไปทางด่านวารีลับได้เพราะว่าทหารยามที่นั่นส่วนใหญ่เป็นคนจากลัทธิศักดิ์สิทธิ์ของเราชินอมู่สีหน้าแปร ระเปลี่ยนเล็กนาออยอิทธิพลของลัทธิฟ้านี่กว้างขวางไม่ธรรมดาสมแล้วกับที่เป็นสามนักอันดับหนึ่งแห่งเต๋ามารเขาครุ่นคิดอยู่พักหนึ่งแล้วออกคำสั่งเช่นนั้นจงจัดเตรียมแผนที่ของสันตินิรันดร์ข้าจะดูมันเพื่อสร้างความคุ้นเคยกับภูมิประเทศของสันตินิรันดร์ รับทราบเถ้าแก่ถอยออกไปฉินมู่และฮู่หลิงเอ๋อรับประทานอาหารเย็นอาบน้ำอาบท่าแล้วก็พักผ่อนวันถัดมาเถ้าแก่โรงเตี๊ยมหอบเอกสารปึกใหญ่ที่เป็นแผนที่ภูมิประเทศทั้งหมดของจักรวรรดิสันตินิรันดร์พร้อมกับแผนที่โดยละเอียดของประเทศราชแต่ละมณฑลฉินมู่เก็บแผนที่เหล่านั้นเข้าไปในกระเป๋าสัมภาระจากนั้นเอ่ยถามใครจะเป็นคนนำข้าไปที่ด่านวารีลับ เท่าแก่โรงเตี๊ยมยิ้มกล่าวนายน้อยไม่ต้องห่วงตอนนี้เราได้เตรียมอาหารข้าวหวานให้นายน้อยแล้วขอเชิญนายน้อยไปรับประทานก่อนเมื่ออาท่านไปถึงริมแม่น้ำก็จะมีพี่น้องจากลัทธิศักดิ์สิทธิ์เรามานำทางนายน้อยเองฉินมู่และฮู่หลิงเอ๋อรับประทานอาหารเช้าจากนั้นมาที่ริมแม่น้ำหยงและพบว่ามีเรือจอดรออยู่ที่นั่นหญิงสาวเยาว์วัยในชุดเขียวยืนอยู่บนเรือและกล่าวทักทายอย่างสุภาพด้วยเสียงอ่อนหวานคารวะนายน้อยขอเชิญนายน้อยขึ้นเรือก่อน ไม่ต้องมากพิธีฉินมู่พาฮู่หลิงเอ๋อขึ้นไปบนเรือจากนั้นจึงถามหญิงสาวในชุดเขียวพี่สาวนำข้าเข้าไปในเมืองและหลบเลี่ยงกระจกตรวจสอบได้หรือไม่หญิงสาวในชุดเขียวย้ำยิ้มข้าไม่มีหนทางหลบซ่อนท่านจากกระจกตรวจสอบแต่ว่าข้าเป็นขุนนางระดับสูงในด่านวารีลับเฟิงจิวอวินข้าทำหน้าที่ตรวจสอบผู้คนที่เข้าและออกเมืองดังนั้นข้าย่อมสามารถพานายน้อยเข้าออกเมืองได้ฉินมู่ตกตะลึงหญิงสาวผู้นี้ดูอายุยังน้อยแต่กลับมีตำแหน่งใหญ่โตทำหน้าหน้าที่ป้องกันหัวเมืองชายแดนอันสำคัญเขารีบตอบกลับทันทีขอบคุณที่เป็น ธุระให้พี่สาวเฟิงใต้ท้องเรือสัตว์ยักษ์ย้ายลากเรือโผล่ขึ้นจากผิวน้ำและว่ายลากเรือลงไปตามกระแสน้ำหลังจากมันว่ายไปเป็นระยะเท่าใดก็ไม่อาจนับ ได้ผิวแม่น้ำก็เริ่มขยายกว้างขึ้นและหมอกเริ่มลอยขึ้นมาอบอวลไปทั่วเมื่อเรือเข้าไปในหมอกนั่นเองความเร็วการว่ายน้ำของสัตว์ยักษ์ลากเรือก็เชื่องช้าลงมันดูหงุดหงิดจะกระสับกระส่ายราวกับว่ามีบางสิ่งใต้น้ำที่ทำให้มันหวาดผวาเฟิงจิวอวินเองก็พิศวงใสทำไมเจ้าตัวนี้จู่ๆก็พยศขึ้นมาไม่ยอมจะลากเรือต่อฮู่หลิงเอ๋อวิตกกังขึ้นมาทันใดและกระซิบกระซาบคุณชายข้ารู้สึกว่ามีบางสิ่งกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้พวกเราเป็นสิ่งที่ให้ความรู้สึกหนาวยะเยือกและในตอนนั้นเองฉินมู่ก็รู้สึกว่ามีอะไรบางอย ห้างกำลังจับจ้องเขาปลามังกรพลันกระโดดขึ้นมาเบื้องหลังและคายกระบี่ผู้พิทักษ์ยาวออกมาจากปากของมันครึ่งหนึ่งเฟิงจิวอวินมีสีหน้าหนักอึ้ง นางรีบเคลื่อนไปเบื้องหน้าฉินมู่เพื่อคุ้มกันเขาทันใดนั้นก็มีฟองอากาศพ่นปุดๆมาจากใต้น้ำยิ่งฟองพ่นขึ้นมามากเท่าไหร่หมอกก็หนามากขึ้นเท่านั้นแต่ทว่านอกจากฟองอากาศและหมอกก็ไม่ปรากฏสิ่งผิดปกติอื่นใดฉินมู่คุมสติตนเองแม่น้ำนั้นกว้างเกินไปและด้วยหมอกขาวที่ลอยปกคลุมหนักหนาขึ้นทุกทีพวกเขาย่อมไม่อาจมองเห็นทิศทางได้จิ้งจอกขาวตัวน้อยใช้เวทมนต์ของนาง หมายจะควบคุมลม ปีศาจแต่ลมปีศาจของนางไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิงไม่อาจเป่าไล่หมอกพวกนี้ไปได้เฟิงจิวอวินนำพัดจีบของนางออกมา จากนั้นเขย่าแผ่นพัดพัดนั้นพลันขยายใหญ่สูงเท่าตัวคนหญิงสาวรีบโบกพัดไล่ลมไปเบื้องหน้ากระแสลมอันรุนแรงกว่าลมปีศาจพัดพุ่งออกไปทว่านางก็มิอาจขับไล่หมอกได้อยู่ดีน้ำในแม่น้ำพาเรือลอยไหลตามน้ำสัตว์ยักษ์ย้ายลากเรือนั้นมุดน้ำหายไปเรียบร้อยแล้วด้วยมันไม่กล้าโผล่กลับมา ดังนั้นเรือนี้จึงได้ แต่อาศัยกระแสน้ำให้พัดพาไปข้างหน้าเฟิงจิวอวินกังวลเป็นอย่างยิ่งและในตอนนั้นเองเสียงร้องเพลงก็ดังมาจากในน้ำเสียงนั้นอ่อนโยนอย่างถึงที่สุดและท่วงทำนองเหมือนกับมารดากล่อมบุตรน้อยของนางให้นอนหลับทว่าเพลงนั้นไม่มีเนื้อร้องมีแต่เสียงฮัมท่วงทำนองเพลงฉินมู่ตกตะลึงเขารู้สึกว่าเสียงร้องเพลงนี้คุ้นหูอย่างบอกไม่ถูก ข้าเคยได้ยินเสียงเพลงนี้มาก่อน เขาขึ้นไปยืนบนกรับเรือและมองลงไปเห็นหญิงเส้นผมยาวในชุดขาวลอยไหลตามน้ำมาเคียงคู่กับเรือเรือไหลไปข้างหน้าหญิงในน้ำผู้นั้นก็ตามติดมาเหมือนกับเงาเสียงร้องเพลงนั้นก็เปล่งออกมาจากปากของนาง ข้าเคยได้ยินเสียงเพลงนี้มาก่อนแต่นี่ไม่ใช่เสียงเพลงที่ท่านยายซีร้องกล่อมตอนข้าเข้านอน เมื่อได้ยินเสียงฮัมเพลงนี้ฉินมู่ก็รู้สึกสนิทชีเดืออะและในขณะเดียวกันก็วุ่นวายใจราวกับว่าความทรงจำที่ฝังซ่อนลึกในหัวกำลังจะปริเผยตัวออกมาเขาพลันกระโดดลงจากเรือและเหยียบยืนอยู่บนผิวน้ำเฟิงจีวาหวินรีบเอื้อมมือไปคว้าเขาแต่ไม่ทันฮู่หลิงเอ๋อก็กระโดดลงมาด้วยนางหนาวเยือกถึงสันหลังเมื่อเห็นว่ามีผู้หญิงอยู่ในน้ำนางรีบกระโดดไปมาติดตามฉินมู่ไปสร้างคลื่นกระเพื่อมในน้ำจากอุ้งเท้าเล็กๆของนาง ช้าๆหน่อยคุณชายข้ากลัวเสียงร้องเพลงยังคงดังมาอย่างต่อเนื่องและไม่ว่าเขาจะวิ่งไปด้วยความเร็วเท่าใดก็ไม่อาจตามติดหญิงในน้ำทันฉินมู่รู้สึกกระวนกระวายมากขึ้นทุกทีและขณะที่เขากำลังจะหันกลับไปขึ้นเรือนั่นเองเขาก็พบว่าจี้หยกที่อกของเขาลอยขึ้นมาอย่างแผ่วเบาฉินมู่มองตาค้างจากนั้นยั้งเท้าและหันไปเพ่งมองใบหน้าของหญิงในน้ำหญิงในน้ำผู้นั้นเองก็หยุดลอยไปตามน้ำเช่นกันและดูเหมือนไม่ใช่ฉินมู่ที่กำลังวิ่งไล่ตามนางแต่เป็นนางที่วิ่งไล่ตามฉินมู่ตึกๆหนุ่มน้อยแห่งหมู่บ้านพิการชราคุกเข่าลงบนผิวน้ำจากนั้นยื่นมืออันสั่นเทาหมายจะสัมผัสใบหน้าของสตรีในน้ำน้ำตาร่วงไหลลงจากดวงตาของเขาและหยดย้อยลงในผิวแม่น้ำอันสงบนิ่ง ใช่ท่านไหมใช่ท่านหรือเปล่าที่ส่งข้ามาหมู่บ้านพิการชรา